นี่เจ เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ อ่าเพลงสุดท้ายแล้ว อันนี้ไม่ซูมนะคะ อีกี้อยู่ไหน อีกี้มันเดินไปไหนแล้ว ใครนั่งอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมคะตรงที่เป็นสปอตไลท์จะเป็นนักร้อง ตรงที่เป็นสปอตไลท์ทุกที่ที่ไฟจ้าๆมันจะเป็น นักร้องนะคะ ไม่ใช่มันไปมันไปเยี่ยมอีกแล้วเหรอ แอบตรงนี้ตรงนี้เป็นซองมินนะคะ แอบตอนนี้กำลังถ่ายตรงกลางเป็นตรงกลางใครอะ ตรงกลางนู้นอะ
กลางพี่หมีปะ
เฮ้ยพี่พ่อขาพ่อขานะคะส่วนตรงนู้นเน่ ตรงนี้เล็กๆอ่ะตรงกลางตรงนี้นะคะก็คือ พายุ ส่วนถัดไปตรงมุมนั้นเป็นซีวอน ไม่ไม่ใช่ค่ะ เออตรงนั้นฮยอก เออตรงนี้ อ่า สวยมากค่ะ เห็นไหมคะนั่นคือคายู เอ่อถัดมาทางด้านตรงกลางแถวหน้าจะเป็นคายูนะคะ สองมุมไม่เฮนรี่ก็โจมี่ค่ะ ส่วนตรงโน้นเป็นฮายอก อ๋อไม่ใช่ค่ะโจมี่อยู่นี่ อันนี้ ทุกคนกำลังฟินตาม สวยงามมาก โอ้ยยองจะร้องไห้แล้วอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
ยองจะร้องไห้อ่ะโอ้ยจะร้องไห้แล้ว อายองนะคะจะร้องไห้แล้ว
คนลุก
อีกี้นะคะกำลังเดินโบกมือมา เสื้อดำๆตรงแอ
มากเลย
อีกี้เอ่อ
ไม่ไกลไม่ไกล ใกล้ใกล้แล้วจะไปแล้วจะไปแล้วโอ้ควาย ทองมีเดินเลยค่ะ ขยี้ไอ้ขยูเอ้ยเลยเลยได้ไงขยี้ขยู ไอ้สวย
ไปเจ
ใช่ แถวกูไม่เห็นได้เลยแถวแถวกูได้แค่
เห็นไหมคะทุกคนมารวมกันสปอตไลท์จะส่องทำให้ไม่เห็นอีกี้อีกี้อีกี้ อ้าวไปแล้ว
กี้เดินมาทางนี้หน่อยสิคะ น่ารักจัง
มันทางแล้วนั่งปะวะ
ทำไมพี่เราไม่ถอดเสื้อวะ แล้ว ถอดนิดเดียว
วันนี้พี่ธงไม่ถอด
ฟ้ากินเลยมันนิดเดียว
อ๋อสปอตไลท์เปิด
สปอตไลท์เอาสว่างเชียว สวยมากเลยค่ะตอนนี้ดูเอลค่ะดูเอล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 
ดูเอวเห็นไหมคะ เอวเต็มเลย เห็นไหมคะนี่คือเอว
สวยมากเลยอ่ะ
ตั้งแต่ที่ยืนอยู่ ไปเอวเอวเอวนะคะ ที่เหลืองๆข้างล่างก็เอวเหมือนกันนะคะ ยังไงเขาอ่านอ่านว่าอะไรอ่ะ นะคะ
โอป้าอยู่ตรงกลางค่ะ
วอนขยูก็มีค่ะ โอป้าอยู่ตรงกลาง
กำลังซึ้ง
โอ้ยไม่ร้องไห้แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ไอ้ไอ้เป็นอ่ะ อายก
อายก
ร้องไห้ตาม
สวยอ่ะ ดูดิก็ดูทำโปรเจกต์ดีไม่ร้องได้ยังไงอ่ะ
เอ่อใครอาจจะคิดว่าแบบ เอ่อร้องไห้ได้ยังไงหรืออะไรนะคะ คุณมาแล้วคุณจะรู้ เนาะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออร้องไห้ทำไมแค่นี้แต่คุณมาแล้วคุณจะรู้ว่ามันน่าร้องไห้มาก
ใช่
จริงๆค่ะบอกไว้ก่อนเลยว่า
อย่าบอกว่าเห็นครั้งแรก
ค่ะอย่าบอกว่าแบบ มันซึ้งมากค่ะ อ้า
ตาย
โอ้ เราทำให้ผู้ชายร้องไห้
พี่ธงไปก่อนเลยพี่ธง
นะคะ เอว ที่อยู่ใกล้ๆ นี่คือที่มาด้วยกัน
อียอจ้า
อียาซาอีกี้อีกี้
แปลว่าอะไรไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง อ้าวอ้าว
น่ารักจังเลยเนาะ
อันนี้สตาฟนะคะชุดดำ
저희 잘 보였어요? 저희 가까이 가지 못해서 너무 미안하고요.
ใส่ชุดกิโมโนเปล่าน่ะ
เออ
우리 또 내년에 슈퍼쇼 식스로 또 만나요.
ทุกคนโค้ง
เดี๋ยวโอปายืนเดี๋ยวโอปา
ทุกโอป้ายืนโค้งให้กับเอลนะคะ เป็นภาพที่ สวยแล้วก็งดงามมากเอ่อถ้าเราถ่ายในโทรศัพท์แบบนี้ไม่เห็นนะคะ
สวยมาก
ต้องเห็นด้วยตา มันสุดยอดมาก
โค้งโค้งเองก็ได้มาโค้งเองก็ได้
โอป้ากำลังเดิน เดินไปนะคะ
ฉันโค้งเองฉันบอกแล้วว่าฉันจะโค้ง
อ่าโอป้ากำลังกลับแล้วค่ะเดินโบกมือแล้วอันนี้ก็ใกล้จบคอนแล้วนะคะ ดูเวลา ตอนนี้จบคอนแล้วโหป้าแบบ
โหยจบคอนไวมากเลยอยากจะบอกว่ายังไม่หาย
โอป้าเดินแบบ ให้เขาออกกันให้หมดก่อนเนาะ โอป้าแบบ
นั้นไปเห็นคน
โอป้าเดินโบกมือไปทีละโซนนะคะเริ่มจากโซนนั้นก่อน
มาทางนี้ก่อน